อาหารจานนี้มีคุณค่าทางโภชนาการและคุณค่าสำหรับคนที่ได้ทานฟรี ขายฟรี หน้าตาอาหารไม่แตกต่างกัน ชายที่แต่งตัวเหมือนแขก
ทานข้าวครับ
เขามีญาติที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน
วันนี้เสื้อแดง
ในพื้นที่พัทยาหลายสิบชีวิต
ครับผมครับ
เขาแจกให้โดยไม่คิดค่าตอบแทน
ว่าแข็งแรงครับพี่
มีเพียงคำพูดว่า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ทานข้าว
ขอบคุณครับ ความสุขที่เขาได้ คำตอบคือ ขอบคุณ มันมีความสุขจริงหรือ สิ่งที่เขาทำ ทำเพื่อเอาหน้า หรือให้เป็นกระแสทางสังคม
ครับผม หน้ากากแบ่งกันมาพี่มา
ใช่หรือไม่ แล้วใครบ้าง
ได้แล้วครับโอเค
ที่เขาเลือกให้ทานฟรี
ใช่ช่วยกันแบ่งปันกันครับคนละไม้คนละมือเราไม่รู้เผื่อวันหนึ่งนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่าลืมผมนะ
ร้านปะปะกำครับอยู่ถนนเทพประสิทธิ์
ของพิการทานฟรีมาใส่ช้อนมาครับที่รัก
ตัดกับถนนสุขุมวิทครับ ที่เป็นแยกสุขุมวิทนะครับที่จะเลี้ยวลงไปพัทยาครับก็จะเป็นรถบัสเป็นรถพ่วงลักษณะนี้ร้านเขา
นั่นเลย สวยงาม ฮะ ไม่ถ่ายพี่ปูถ่ายนี่
ทำเพื่อคนยากไร้ จริงหรือ ร้านเขาทำเพื่อซีอาใช่ไหม สิ่งนี้มันกำลังเป็นแฟชั่นแต่สิ่งที่เขาทำนั้นเขาทำมายังไงเราไปถามเขาครับแล้วลองมาชิมรสชาติอาหารเขาดูว่า
ใครก็แล้วแต่โชคดีป่ะนี่ไงพี่มีปลา
อาหารเขาจะเป็นยังไงด้วย ก็ลองมาอุดหนุนดูครับเราอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้ร่วมทำบุญกับเขาก็ได้หรืออาจจะเป็นผู้โชคดีที่ได้กินข้าวฟรีก็ได้ครับ
<laughs>
ไม่จำเป็นว่าจะแต่งตัวดีไม่ดีไม่ได้ดูที่ลักษณะการแต่งตัว
บางทีคนเราแต่งตัวดีไม่มีตังค์ก็มีนะครับหลายครั้งหลายคราวเพราะว่าช่วงวิกฤตอย่างนี้นะครับผมมันเป็นช่วงวิกฤตที่ยากลำบากเราแต่งตัวดีแหละแต่วันนี้เราไม่มีตังค์ครับหรือว่าอยากจะ save ตังค์หรือว่าเอาตังค์บางส่วนไว้สำหรับใช้ที่สิ่งที่จำเป็นกว่านี้ถ้ามีโอกาสก็คือเข้ามาที่ร้านเนี่ย มาทานได้เลยบอกว่าพี่ผมขอข้าวทานหน่อยนะครับผมหรือว่าถ้าคนท้องบางทีเขามาอุดหนุนผมก็จะบอกว่าคนท้องให้ฟรีไปเลยครับนะครับผมหรือว่าคนพิการเดินผ่านหน้าร้านไปผมก็จะเรียกว่าทานข้าวหรือยังถ้ายังไม่ทานที่ร้านมีข้าวกล่องให้นะครับเชิญรับได้หรือว่าเด็กๆที่มาขายขนมขายลูกอมคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมก็จะถามเขาว่าทานข้าวหรือยังถ้ายังไม่ทานก็มารับที่ร้านได้นะครับแต่บางคนหลายๆคนเขารู้เขาก็จะเข้ามาว่าคุณพี่แจกหรือเปล่าถ้าแจกก็ขอหนูหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะให้ครับผมนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทำประจำขึ้นรถบัสเลยสถานีต่อไป หมอชิด <laughs> เชิญเลยครับผม จ้าเดี๋ยวน้ำยำมาให้นะครับ ย้อนบรรยากาศวัยเด็กของพ่อแม่ลูก ขึ้นรถบัสกินข้าวระหว่างทาง น้ำซุปร้อนๆครับข้าวกับน้ำซุปเพิ่มได้ตลอดนะครับผม มาแล้วจ้า ครับผมครับปลาซาบะเดี๋ยวยำรอสักครู่นะครับ ก็ประมาณสัก3 ทุ่มนี่ผมก็จะปิดร้านใช้เวลาปิดร้านประมาณสัก10 นาที15 นาทีครับเสร็จแล้วก็จะนำของไปเข้ากล่องที่เราจะเตรียมไว้เนี่ยโดยเฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ20 กล่องถึง20 กล่องขึ้นนะครับผมขึ้นแต่ละวันแต่ละวันก็จะแตกต่างกันอย่างวันนี้ก็จะเป็นเมนูไก่ข้าวหน้าไก่กรอบ บางวันก็จะเป็นข้าวหน้าปลาซาบะอย่างนี้นะครับ
ทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ของเหลือจากขาย
ไม่ใช่ของเหลือจะขายครับนะครับผมไม่ใช่ของเหลือจะขายคือเราจะเตรียมมาแล้วนะครับผมบางทีจะมีพี่ๆน้องๆที่รู้จักเนี่ยก็จะร่วมว่าวันนี้ฉันช่วย10 กล่องนะวันนี้ฉันช่วย15 กล่องนะผมก็จะเสริมเข้าไปให้มันได้ตามจำนวนเพราะคนส่วนใหญ่ที่เราไปให้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 20-30 คนที่เราเห็นเป็นประจำนะครับที่เป็นคนไร้บ้านหรือว่าคนเร่ร่อนหรือว่านอนอยู่ตามชายหาดโดยเฉลี่ยประมาณนี้ครับ 20-30 คนในแต่ละวันครับผม คุณพลอยทอน
ข้าวปลาซาบะจานหนึ่งครับ
ได้เลยครับผมข้าวปลาสบะนะครับเอาข้าวเยอะไหมครับผม
ครับผมครับ เอาไม่เยอะครับ
โอเคเพราะว่าร้านเราสามารถเพิ่มข้าวได้ตลอดนะครับ ข้าวหน้าปลาซาบะจ้า
โอ้
อันนี้ซุปร้อนๆนะครับ
ครับผม
ซุปสลัดข้าวเพิ่มได้ตลอดเลยนะครับผมทานให้อิ่มเลยครับ
ครับผม
พี่น้ำมา
ไม่ใช่ทำเพื่อแจก แต่เขาทำเพื่อขาย พอขาย ได้กำไรสักนิดหนึ่งเขาก็เอาไปแจก หมดจานครับ สำหรับนักกินนะ สำหรับนักบริโภคทั้งหลายอิ่มครับ
ยำหมูยอครับ จ้า spicy spicy ครับผม <laughs> Thai lady like spicy ทำมาก่อนหน้านี้ครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครั้งแรกเลยผมเปิดร้านน้ำที่กาญจนบุรีนะครับก็คนท้องคนพิการคนไม่มีเดินผ่านหน้าร้านผมก็เรียกให้รับร้านได้เลยครับทุกคนสามารถรับเครื่องดื่มได้เลยที่ร้านผมฟรีตลอดนะครับผมทุกวันได้เลยครับผมแล้วก็ทีนี้พอกลับมาอยู่พัทยานะครับในช่วงโควิดผมก็เลยได้ทำอีกครั้งหนึ่งก็คือเปิดร้านส้มตำยำ20เนี้ยคนท้องคนพิการคนไม่มีคนยากไร้มาทานส้มตำที่ร้านผมได้ฟรีตลอดนะครับผม
สิ่งที่เราทำได้ฟรีเนี่ย
ครับ
แล้วเราได้อะไร
เราได้ความสุขของเราเราได้เห็น
ความสุขคืออะไรอ่ะ
ความสุขคือความพึงพอใจในสิ่งที่เราทำ
ความสุขในโลกปัจจุบันนี้ก็คือเอาเงินไปซื้อความสุข
บางคนอาจจะมองอย่างนั้นแต่ในมุมมองผมหมายความว่าผมแลกเปลี่ยนกันด้วยความเขาเรียกว่ารอยยิ้มเราเห็นรอยยิ้มของผู้รับ จากผู้ให้ บางหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ คราวเราเป็นผู้รับที่ผ่านมาเราเป็นผู้รับไปทำทัวร์เราได้ทิปเรามีความสุขที่ได้รับ ทีนี้เราก็เลยดึงความรู้สึกนั้นมา แบ่งปันให้ผู้คนที่อยู่ในช่วงยากลำบากของโควิดเนี่ยให้เป็นผู้รับบ้าง แล้วเราก็เป็นผู้ให้บ้าง ผมว่าเขาก็ได้ความสุขเหมือนกับผมนะ คือคนที่เขาเรียกว่าเหมือนศีลเสมอกัน มีมุมมองเดียวกัน ความคิดเดียวกัน เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เมื่อเขาเห็นในสิ่งที่เราทำมันเกิดความรู้สึกที่เขาอยากจะทำด้วย โดยที่เราไม่ได้เชื้อเชิญ โดยที่เราไม่ได้เรียกร้อง แต่เขาจะรู้สึกของเขาเอง และเขาก็จะทักทายเรามาว่า ขอร่วมทำตรงนี้ได้ไหม ขอเป็นส่วนหนึ่งได้ไหม ขอสมทบทุนได้ไหม
ส่วนมากคนเขาคิดว่าเวลา เขาเรียกว่าโลกโซเชียล
ครับ
เวลาจะทำ CSR เขาก็จะทำในทำนองเนี้ย
ครับ ครับ
กัมทำในทำนองเดียวกันกับที่คนเขาทำอยู่ทุกวันนี้ไหม
ถ้ามองเป็น CSR อันนั้นมองเพื่อที่เขาเรียกว่าองค์กรบริษัททำแล้วก็ให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูดี ส่วนตัวผมมันก็มีส่วนบ้างที่เราทำ CSR เพื่อเขาเรียกว่าเมื่อเราทำความดีต่อคนอื่น เราอยากให้คนอื่นนำรูปแบบแบบเนี้ย ไปทำต่อ ก็คือเขาเรียกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ถ้าเรามัวแต่พูดแต่เราไม่เคยทำ มันก็ไม่เกิดประโยชน์ หรือว่าไม่ได้ความรู้จริง แต่นี่เราทำมาแล้ว แล้วคนอื่นเห็น แล้วคนอื่นก็อยากจะทำมาขอคำแนะนำเรา เราสามารถให้ได้เต็มที่เลย เพราะเราเคยทำมาก่อน ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำแล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่เราอยากให้คนอื่นได้เห็น แล้วก็นำไปปฏิบัติต่อ ในสังคมของเรา
อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อให้เราถ่ายเพื่อความสวยงามใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือเป็นปกติอยู่แล้วครับ อันนี้คือปกติที่ทำใส่กล่องประมาณนี้อยู่แล้วครับผม ในทุกครั้งที่ไปแจกนะครับ ก็จะมีข้าวหอมมะลิแล้วก็ไก่กรอบนะครับผม บางทีก็บางมื้อก็มีปลาสบะก็เป็นปลาสบะนะครับผม แล้วแต่ว่าวันไหนจะทำเมนูไหนไปแจกจ่ายให้ผู้คน ซึ่งเมน
ใครเป็นคนคิดเมนูครับ
ูก็ช่วยกันคิดครับกับแฟนสองคนว่าเราจะทำอะไรดีนะครับผม
สมมุติว่าผมบริจาคว่า
ครับสมมติว่าคุณพี่บริจาคปั๊บก็ที่ร้านเรามีข้าวปลาสบะข้าวไก่กรอบเป็นหลัก หรือบางคนอาจจะเป็นข้าวปลาแซลมอนก็ได้
ราคาแจกกับราคา
ราคาแจกกับราคาที่เราขายหน้าร้านเนี่ยแจกเราจะทำให้เยอะกว่า แล้วเราก็จะทำเพิ่มด้วยครับผมเหมือนกับวันนี้ผมได้งบมา 1,000 บาท โดยปกติมันได้ประมาณ 20 กล่องใช่ไหมครับ ผมก็จะทำเพิ่มนะครับผมให้มันได้ 30 กล่องอย่างเงี้ยนะครับผม
งบประมาณมาจากไหนครับ
งบประมาณมาจาก ผู้ที่ร่วมบุญด้วยพี่ๆน้องๆครับผมช่วยๆกัน เห็นในสิ่งที่เราทำแล้วอยากทำด้วยกันครับผมอยากมีส่วนร่วมครับ อาสบะด้วยนะครับ เขียวมาเลยจ้า ครับผมก็เดี๋ยวจะปิดร้านแล้วครับ เดี๋ยวก็ไปแจกแบ่งปันข้าวต่อให้ผู้คนที่ไร้ที่พักไร้ที่อยู่ครับผม
แล้วหลักเกณฑ์ในการแจกนี่ทำยังไงบ้างครับ
นะครับ ที่หน้าร้านเราแล้วครับนี่ครับคนท้องคนพิการคนยากไร้ไม่มีตังค์เข้ามาทานฟรีได้ทุกวันครับผม
อ้าวแล้วจะรู้ยังไงในหลักเกณฑ์
ก็ใครเข้ามาถ้าเกิดขอเราเราก็ให้เลยครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผม นอนอยู่ข้างบนโน้นเหรออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวผมเดินไปหาอยู่ฝั่งโน้นใช่ไหม ไฟสว่างสว่างอะนะ ทานข้าวยัง เอาข้าวมาให้ อ๋อเอาย้าย ลงย้ายที่นอนเหรอ อ๋อตรงนั้นยุงเยอะใช่ไหมครับ
ให้น้ำลุงด้วย
ฮะ
ให้ขวด
ลุงวันนี้เป็นไงบ้าง ทานข้าวหรือยังเหนื่อยละสิเนี่ย อ๋อเห็นนั่งครับเลยแสดงว่านั่งพักอยู่ใช่ไหม ทานข้าวครับจ้า คุณพี่มีข้าวทานยัง ทานข้าวยัง ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ทานข้าว จ้าจ้าเดี๋ยวผมเอาน้ำให้ด้วย จ้ามาลุกมาแล้วเอาน้ำมาน้ำหน่อย ทานข้าวกันหรือยัง
เจ้านายเรานี่
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ มีหน้ากากมีอะไรไหมนี่ ไม่มีผมให้อ่ะมา หน้ากากยังไงก็แบ่งกันนะครับเผื่อไม่พอเนาะ หน้ากาก ครับผม สุขภาพแข็งแรงกันนะครับทานให้อร่อยครับผม จ้าดูแลกันด้วยนะครับ เดี๋ยวแวะมาหาใหม่